เปิดความน่ากลัวของครูกายแก้ว มุมสุดอันตราย หนึ่ง การนำมาอยู่กลางเมืองในที่โล่งแจ้ง เป็นการเปิดประตูเมืองรับซาตานให้มีอำนาจมากขึ้น สอง ผู้หลงบูชาจะถูกดึงไปในทางอบายมุข แรกๆจะดี แต่ต่อไปจะหมดตัว สาม คนดวงตกอาจถึงตายได้ เพราะซาตานอยากได้วิญญาณไปรับใช้ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ และขอย้ำว่าเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ยังคงเป็นประเด็นที่มีการพูดถึงกันอย่างต่อเนื่องสำหรับเรื่องของครูกายแก้ว ซึ่งล่าสุดนั้นทางด้านเพจ Facebook ของอาจารย์อัชราวดีวงศ์สกลก็ได้มีการพูดถึงมุมสุดอันตรายของครูกายแก้วไว้อย่างนี้ มุมสุดอันตรายครูกายแก้วและทางแก้ไขในภาพคือพญาครุฑฝั่งปกป้อง โดยอาจารย์อัชราวดีวงศ์สกล รูปปั้นมนุษย์หรือสัตว์ที่ทำมาจากวัตถุที่หนาแน่นมีธาตุดินประกอบแม้จะแปรสภาพเป็นอิฐหิน ดิน หรือมวลสารต่างๆก็ตาม มักจะมีจิตวิญญาณในนิมิตคู่ขนานมาสิงอาศัยอยู่ เหมือนเป็นบ้านหลังใหม่ และหากมีรูปลักษณ์ไปในทางใด ก็จะดึงจิตวิญญาณประเภทนั้นเข้ามาจับจอง เป็นกฎของแรงดึงดูด Law of Attraction รูปเคารพที่มีความน่ากลัว ดูดุร้าย และมีพลังอำนาจก็ยิ่งเป็นแรงโน้มนำจิตวิญญาณแบบนั้นมาสิง ไม่ว่าจะมีพิธีบวงสรวงหรือไม่ แต่หากมีการบวงสรวง ซึ่งแปลว่าการยอมรับนับถือก็เท่ากับเปิดพื้นที่ให้พลังอำนาจเข้ามามีอำนาจในจิตเต็มตัว การนำมาอยู่กลางเมืองในที่โล่งแจ้ง เป็นการเปิดประตูเมืองรับปีศาจซาตานให้เข้ามามีอำนาจยิ่งขึ้นจากที่ก็พอมีอยู่แล้ว ผ่านการฝังแฝงแบบกิเลส ทำให้บุคคลมีทั้งด้านมืดและด้านสว่าง แต่พอเปิดทางแบบตั้งกลางเมือง ด้านมืดของผู้ที่ไปข้องเกี่ยว จะมีแรงมากยิ่งขึ้น และส่งผลต่อสังคมด้วย เพราะเป็นเรื่องของพลังงานลบที่มีพลังสูง การมาอาศัยอยู่ในรูปปั้นนี้ไม่ได้มาอยู่แค่จิตวิญญาณเดียว แต่โถมมากันมากมาย รูปปั้นหนึ่งเป็นสะพานให้จิตซาตานที่เป็นบริวารเข้ามาหาที่สิงสถิตเต็มไปหมด ใครไปกราบไหว้ก็จะเข้าไปสู่จิตของคนผู้นั้น เป็นสายเหมือนใยแมงมุมที่สร้างเครือข่าย ผู้ที่มีแค่ใจนึกน้อมเคารพก็มีสิทธิ์ได้เป็นสาวกฝั่งมาร เพราะเมล็ดพันธุ์ถูกเพาะลงในจิตแล้ว ผู้บูชาที่ทำงานสายดาร์กคลุกกับอบายมุข เช่น การพนันและแนวโลกีทั้งหลาย เมื่อบูชาแรกๆ จะดีเหมือนดวงขึ้น เพราะสมุนฝั่งมืดนี้จะช่วยกระพือความสำเร็จแบบเรียกโชคลาภจากคนมีกระแสเดียวกันมาเกื้อหนุนเพื่อเรียกศรัทธาจะได้โพธนากันเยอะๆว่าบูชาแล้วดี ขอบเขตของอำนาจจะได้ขยายไปกว้างขึ้น แต่ไม่นานผู้บูชาจะโดนเอาคืนอย่างหนัก จนติดอยู่ในวงจรนี้แบบถอนตัวไม่ได้ และจะดิ่งลงไปเรื่อยๆ จนทำให้พบเจอคนที่อยู่ในวงการเดียวกันที่น่ากลัวยิ่งขึ้น แม้จะสำเร็จด้านทรัพย์ แต่ชีวิตจะพัง ทำให้มีเรื่องที่มีแต่ความทุกข์ใจมากมายมาสู่ตลอด ราคาที่ต้องจ่ายที่แพงที่สุดคือจิตวิญญาณจะตกเป็นทาสของซาตาน ขนาดผลักดันให้เป็นมิจฉาทิฏฐิได้เลย หรืออาจจะถึงตายได้ เพราะซาตานอยากได้ดวงวิญญาณไปรับใช้ พวกนี้จะเพ่งเล็งเลือกคนที่กำลังดวงตก และพาจิตปีศาจเข้ามารวมกินโต๊ะ เกิดเป็นแรงผลักดันให้เกิดเหตุร้ายถึงชีวิตก่อนอายุขัยจริงได้ หากไม่มีบุญเก่าหนุนมาบ้าง จะพ้นจากวงจรนี้ยาก สิ่งใดที่เกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธาเมื่อเห็นแล้วไม่สบายใจ คือการที่จิตเขาก็เตือนให้แล้วว่าอย่าไปข้องเกี่ยว แม้แค่ต้องผ่านไปก็อย่าเหลียวมอง เพราะจะถูกกวักมือเรียก หากมองไปแล้วก็ท่องไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสังฆัง ให้เร็วๆ กว่าจังหวะหัวใจ เดี๋ยวพลังที่ติดมาจะหลุดออกไปเอง อย่าเอาภาพครูกายแก้วไปโพสต์ต่อ แค่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็พอแล้ว พึงดูแลครอบครัวลูกหลาน กัลยาณมิตรกันให้ดี พวกเขาคิดท้าทายไม่เชื่อ ก็บอกว่าการทดลองหรือท้าทายเรื่องต่างๆ บางอย่างอาจเสียหายไม่มาก แต่บางอย่างอาจเสียหายร้ายแรง จนถึงจุดที่แก้ไขไม่ได้ จนเป็น point of no return ความเสียหายที่จะเกิดจะเป็นแบบซึมลึก ไม่ใช่เกิดขึ้นทันที แต่จะถูกฝังรากไปเรื่อยๆ พอบ่มเพาะจนพลังซาตานที่มาแฝงโตได้ที่ เขาก็จะมีอำนาจเหนือจิต แบบถูกผลักเข้าไปสู่วิถีดาร์ก มัวเมาอบายมุขเข้าขั้นหมดเนื้อหมดตัวได้ ศีลธรรมจะอ่อนแรงลง ทำให้ผู้คนในสังคมเห็นผิดเป็นชอบ จนก่อปัญหาแก่ประเทศชาติมากมาย สายมูยังค่อยผ่อนถอนออกได้ หากจิตเดิมศรัทธาในพระพุทธศาสนา แต่สายซาตานแทบหมดสิทธิ์ จิตคือแก่นของชีวิต หากคบหาซาตาน ชีวิตจะขึ้นสวรรค์ หรือลงนรก ไม่คุ้ม อย่าลอง จะแก้พลังนี้อย่างไร ความเสียหายที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องนี้จะเกิดแก่จิตและพฤติกรรมของคนในชาติที่หลงไปข้องเกี่ยวจำนวนมาก หรือแม้ไม่ข้องเกี่ยวก็ต้องได้รับผลกระทบทางอ้อม โดยจะเกิดเรื่องร้ายๆที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นแบบผิดปกติในสังคม เมื่อผู้นำมาติดตั้งอ้างสิทธิส่วนบุคคลไม่สามารถขอให้ย้ายออกไปได้ การแก้เพื่อปกป้องพลังฝั่งดีของชาติต้องทำด้วยพิธีสงฆ์ใหญ่ ทำบุญให้ประเทศ อุทิศให้พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง และทวยเทวาสัมมาทิฏฐิที่เกี่ยวข้องกับการดูแลรักษาชาติ เช่น พญาครุฑ เพื่อเพิ่มพลังให้ท่านมีกำลังกำราบพลังร้ายนี้ ให้กำจัดอยู่ในวงแคบ ไม่ให้กระจายออกไป และลดทอนความแข็งแกร่งของพลังฝั่งนี้ สำหรับผู้ที่หลงไปแล้ว รวมถึงผู้ที่ไปแสดงความคิดเห็นในเชิงสนับสนุน ก็ต้องเป็นไปตามวิถีวิบากของเขาเอง อาจารย์อัชราวดี วงศ์สกล ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แชร์ไปให้มากที่สุดเพื่อปกป้องครอบครัว และเป็นบุญแก่ชีวิตในการช่วยปกป้องพลังความดีของชาติ และสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ และก็ต้องย้ำอีกครั้งว่าเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ